คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้แอดมินเก่ามาแชร์จะพาพี่น้อง FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปตามต่อแนวทางของอาจารย์ทางเหนือที่ พี่น้อง FC รอคอยเด้อครับผมครับสำหรับเลขวิ่งบนล่างครับผมมาล้านเปอร์เซ็นต์กับมาอีหลีเด้อครับพี่น้องเนาะงวดวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมาครับ แล้วก็เลขจับคู่อาจารย์ทางเหนือเพิ่นก็ให้ เก้าหางกับมี96เลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องกลับเลยครับผม ครับกับถือว่าเข่าเด้อครับผมสำหรับเลขอาจารย์ทางเหนือกับต่อเนื่องมางวดที่แล้วกับ06เต็มๆเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็96อีกครับผม เอาพี่น้อง เลข3ตัวกับพิษแต้มเดียวครับผม961เป็น962เนาะพี่น้องเนาะเกือบเข่า3ตัวโต๊ด ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาแอดมินก็มาแชร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทางเหนือนะครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ครับผมส่งต่อพี่น้อง FC ครับแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ครับผมไปรับชมแนวทางของอาจารย์ทางเหนือเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนกันเลยครับ แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ทางเหนือครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์หมานปะครับผม <laughs> ครับ
หมานอยู่หมานอยู่
ครับผม ตามสูตรนะครับผมอาจารย์ ครับ ตามสูตรมาเต็มๆเลยครับผม
ตามสูตรนั่นล่ะบ่เคยผิดหวัง
ครับ บ่เคยผิดหวังตามอาจารย์ทางเหนือบ่เคยผิดหวังเด้อครับผม ครับ กับพิสูจน์ให้เห็นแล้วตั้งแต่หลายงวดครับผม จับคู่ก้อนนั้นเนี่ยก็06เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็มา รอบนี้ก็96ครับผมงวดล่าสุดแต่ว่าเลข เด่นที่เพิ่นให้มานี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมบ่มีพลาด
บ่มีพลาดบ่มีผิด
ครับ ครับ
ผิดได้ครั้งเดียวก็คือกองสลากบ่ขาย นั่นแหละ ครับงวดนี้เธอคือเก่าครับ
<laughs> เดี๋ยวนะครับผม ครับผม
ครับ
งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่านะครับผม
ครับ
ครับ จับตาแนวทางดีๆเด้อครับผม ตามมาให้พี่น้อง FC แล้ว แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม ถ้าเห็นแนวทางเลขของเพิ่นแล้ว ครับผม
งวดนี้นะหวยสออกตัวเก่าเด้อที่บอกให้
อ๋อครับผม ไม่เสียว
เอาเตรียมปากกาแล้วบ่
ครับผมอาจารย์เตรียมแล้วครับผม
เอาเลขวิ่งเด้อเลขวิ่งบนล่าง
วิ่ง ครับผม
บนล่าง มา ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าครับผม
603
603เอ้าสูตรนี้ก็มาเรื่อยเนาะอาจารย์
มันตามสูตร
ครับผม
เพราะมันกำหนดมาได้คือสูตรมันได้มันต้องได้
ครับ
ผมก็บอกว่างวดนี้หวยมันออกตัวเก่าระวังไว้เด้อ
<laughs> ครับผมอาจารย์เตือนแล้วเด้อครับผม
เอาตัวประกบ
ตัวประกบ
2 3 4
2 3 4ครับผม
เอาตัววินเอาตัววินเลยเขียนไปทีเดียวเลย
สองอ๋อตัวที่ทำให้เกิด3ตัวป่ะครับผม
ครับ
ครับ
6 7 8
6 7 8
ครับ เอาทีนี้ที่จับคู่สองตัวให้เด้อ
ครับผม
08
08
03
03
04
04
32
32
38
38
34
34
62
62
63
63
64
64
ครับนี่แหละชุดสองโต้ ฟันธงชั่วงวดนี้
ครับ
แน่นอน
ครับผม ครับขอบสาธุให้เข่าอีกเด้อครับ
เอาชุดสามโต้เด้อเดี๋ยวสิจำให้กับสองหูแข็งๆ
ครับผมว่าหันเกือบตัวเนาะอาจารย์
แม่มันพลาดไปมันมาเป็นสองอ่ะมันเป็นหนึ่งได้ยังไงนี่
<laughs> ครับ962โอ้เสียดายครับผม
เอางวดนี้เด้อ
ครับผม
038
038
630
630
ครับนี่ละสองโต้นี่ละ
โอ้ เลขมานำกันหมดเลยตัวครับผมนี่630
วันนี้เปอร์เซ็นต์สูงแห้งว่าเลขมันซิวินในกันอยู่
ครับผม นี่ครับ
ผมย่านไหนย่าน30ขนาดเลยเลย
<laughs> ครับผม แต่ว่าอาจารย์จะเน้นให้เลยหรือว่า รอพิจารณาอีกครับผม
บ่ต้องรอแล้วเพราะว่าไปเน้นไว้เรียบร้อยแล้วได้ที่ให้
อ๋อเน้นไว้เรียบร้อยครับผม สองตัวเน้นๆเลยครับบาทนี้
ให้เน้น0กับ3คนเนี่ย
เน้น0กับ3
มาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ก็คือว่าขีดเส้นซุ่มติด0กับ3ครับผม
ครับ ที่เลิศมั่นใจมาชั่วล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
เลข0กับเลข3มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ มาล้านเปอร์เซ็นต์
เอาเดี๋ยว ครับแล้วก็เดี๋ยวสิไอ้ กั้นเฉล็บให้จาก2โต้เด้อ
ครับผม
กันเฉล็บอันนี้
กันสลับ
70กับ50
70กับ50กันสลับเด้อครับผม
กันเฉล็บ
ครับ เพราะว่าทุกมือนี่สลับดูครับน้ออาจารย์
แมนปีนเข้าหลายเทื่อล่ะ
<laughs> แต่ว่าก็เอาอยู่ขอบอยู่อีหลีครับผม
เอาดู
ดัก
พยายามดึงให้มันอยู่นั่นแหละ
ครับผมดักไว้ทุกทาง ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็คือว่าละไอ้เก่ามาเชียร์ก็คือมั่นใจ
ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์เดิม
ครับตามอาจารย์เด้อครับผม
มา
บ่ผิดหวัง
คือรับประกันไปเลยทั้งตามเลขที่ผมให้จังไดก็ถือสุงวด
ครับ
คือที่ผมบอกเก่ามาเชียร์ล่ะได้โตเด็ดมานะมาประกบกับเลข3โตนะเลขวิ่งตัวนี้ก็คือถือแล้ว
ครับผม อืม
อันที่ผมจับให้เนี่ยก็จับให้เก่าหูซื่อแต่คันเขามีเลขวิ่งมาเด็ดๆเนี่ยมาประกบเลยมันก็จะเหลือแค่3หู
ครับ ครับ
ก็จับแข็งๆเท่านั้นล่ะ
เมียนอยู่ครับอาจารย์ เดี๋ยวเอดมินก็มาเชียร์สิ
วันว่า เก่ามาเชื่อก็ไม่ได้เลยทีนี่
<laughs> อะไรเลยครับอาจารย์
โอ้ยจะเสียของมันเนาะ
อืม <laughs> ขนาดบอกกันแล้วเด้ครับผม พ่อมือสิเรียกสิออกจะจับเจ้าได้ยังเนี่ยครับ <laughs> บ่ได้เตรียมพร้อมเลยครับผมเสียดาย บ่ได้ทำการบ้าน
ผมก็บอกมาเชื่อตลอดนะล่ะว่าคันตามผมจังไดมันก็ได้เงินใส่อยู่ตลอดนะล่ะแต่เขาก็ต้องเอาหลายเขาเอางวดละหมื่นสองหมื่นก็พอแล้ว
ครับ โอ้โหครับผม ได้สำนันก็ถือว่าดีแล้วครับอาจารย์
แม่นเราก็ได้พอได้ใส่อ่ะบ่ต้องเอาหลาย
ครับ
บอกไปมันกล้องฉลากขึ้นที่ประยุทธ์ขายดอกเขาก็ถืออยู่ทุกงวดน่ะ
ครับผมอ๋อพี่น้อง ก็ลองตามอาจารย์ได้ครับผม เพิ่นกับเมตตาให้แนวทางมากเป็นสะพานบุญที่เก่าแล้วครับผมอยากให้พี่น้อง FC มีโชคมีลาภนำเพิ่นครับผมเพิ่นก็ คือว่าเนาะอาจารย์ดวงอีหลีเนาะครับผม
ไอ้งวดนี้คัน FC คันว่า ไอ้คนใดมักวิ่งมักหยังสิก็ให้วิ่งตามกับศูนย์ไว้เด้องวดนี้บนรางวิ่งไว้เลย
ครับผม
รับประกันชัวร์แน่นอน
ครับ เอาอาจารย์อันแอดมินก็มาเชียร์ก็สิรบกวนอาจารย์สำนีแล้วครับผม
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสูงครับผมที่ให้แนวทางมากับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกะได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมแนวทางของอาจารย์ทางเหนือเพิ่นกะ เข้ามา2งวดแล้วเด้อครับผมนี่เป็นงวดที่3แล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่านไม่ถึงเลขจับคู่ครับผมแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นนี่เข้าทุกงวดอยู่แล้วครับพี่น้อง เอาครับผมกะ เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมกับวันที่16มิถุนายน65สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ